ฮายทุกคน คิดฮอดกันบ่ บ่ได้มาเฮ็ดอาหารให้ทุกคนเบิ่งตั้งหลายมื้อ เพราะว่าเกี่ยวข้าวเนาะทุกคน หากันแล้ว แล้วก็มื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดแจ่วกะปิกับแจ่วปลาเนาะทุกคน แจ่วปลาดุก แล้วก็จะไปต้มหน่อไม้ไว้ก่อน แล้วเราก็จะไปเก็บผักมากินกับลวก เอ้ย มาลวกกินกับแจ่วปลา นี่ทุกคน ก็มีผักสลัดเนาะ มันก็ยังอ่อนอยู่เนาะ เราก็ลิๆ เอาใบแก่มันเนาะ ก็ลิเอาไปหน่อยหนึ่งพอปะ ไปเก็บผักกาดต่อเลย อันนี้ผักกาดขิวหรือเปล่าทุกคน ใบมันก็เป็นป่องๆ เนาะ ปลอดสารพิษว่าซั่น ปลอดสารเกิน แล้วก็ย่างเลาะไปเก็บว่ามีผักอะไรพอให้กินได้บ้าง ก็มีผักหมนะ แต่บ่ค่อยงามดอกเนี่ย ก็ขี้ร้าย เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเฮ็ดหมูกระทะกินดีกว่า ก็เก็บไป ไป เดี๋ยวเราจะไปเอาหมากแข้ง เห็นหมากแข้งเวียงเนาะ ที่บ้านเฮาเอิ้นอันนี้หมากแข้งเวียง ก็ไปเก็บ เห็นหน่อยเดียวเนาะ มีหน่อยเดียว โอเค เอาไปล้างแล้วก็ไปลวกกันเลย อันนี้เฮาล้างไปโดนเติบนะ เพราะว่าเฮาผีๆ เบิ่งเทื่อมันมีหนอนบุ้งอะเนาะ มันมีหนอนเยอะมากเลย โอเค แล้วก็เอาเกลือใส่หน่อยนึง แล้วก็เอาผักลงไปลวกเลย เดี๋ยวเฮาก็เอาผักกาดลงไปก่อน โอเค แล้วก็เอาผักหมลงไป ลวกไว้ก็กะๆ เอาเนาะ คิดว่ามันสุกแล้วก็ตักออกมาใส่จานเลยจ้า นี่จ้า และนี่ก็คือป่นปลาของเฮา นี่ ป่นแล้วแล้ว เดี๋ยวเฮาไปตำแจ่วกะปิกันก่อนเนาะ ยังไม่ตำเลย ก็ใส่กะปิ กระเทียม หมากเผ็ดลงไป แล้วก็ตำๆๆๆ เอามะนาวใส่ลงไปด้วย ประมาณหน่วยสองหน่วยก็ได้ หยอดน้ำปลาลงไปหน่อยนึง แล้วก็เอาหมากแข้งลงไป บ่ต้องมุ่นหลายเนาะ เอาน้ำฮ้อนที่มันเย็น อีหยังวะ ลงไป แล้วก็เสร็จแล้วแค่นี้ อาหารมื้อนี้ก็มีเท่านี้เนาะ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ